ยินดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เราจะมาตีtitan ในเกม Empire Puzzles ให้ดูนะครับ มาไปดูก่อน นี่เรา ตัวตรงกลางเป็นสีนี้นะครับ สีฟ้านะครับ เราใช้สีเขียวสู้เขานะครับ เพราะสีเขียวเป็นสีที่ข่มสีฟ้าในเกมนะครับ ต้องใช้นะครับ ไปดูกัน นี่เขาพลัง1,800,000นะครับ ถ้าตีได้ระดับ20,000ก็โอเคแล้วนะครับ ทำลาย20,000อะไรเงี้ย นี่นะครับตีไปครับ นี่นะครับเขาใช้ ท่าไม้ตายที่เราเลื่อนเราลดเลยนะครับ ค่อยๆตีไปนะครับ จีจง weak point เขานะครับ จุดอ่อนเขานะครับ จะสลับไปสลับมานะครับ ตีตรงจุดนั้นนะครับ จะได้คะแนนเยอะนะ นี่ครับ ตีนะ ตีไปก่อนนะครับ ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง หมดเวลาแล้วครับ ได้สักประมาณ20,000น่าจะได้ครับเทมนี้ ดูคะแนนกัน 26,000จริงด้วยครับ นี่เราไปตีอีกรอบนึงนะครับ คราวนี้ นี่นะครับ สีนี่แล้วครับ ใช้สีเขียวแล้วนะครับ คนละตัวนะครับ ตัวนี้เป็นช้างนะครับ นี่เหลือเลือดนิดเดียวนะครับแสนกว่าเราก็ตีเหมือนกันนะครับ รอบนี้ไม่รู้ตีได้เยอะตีได้น้อยนะครับ ต้องไปดูก่อนนะเลือดเราจะหมดแล้วนะครับ โดนนะโดนเขาตีทีโอ้โหเลือดเยอะเลยครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปอื่นๆเราจะมาลงให้ดูต่อนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าตัวเองเล่น เป็นยังไงบ้างมาแนะนำได้นะครับ ผมเล่นมา ปีกว่านะครับ มีช่วงหนึ่งนี่ครับเข้าเกมไม่ได้ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ นี่เพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบนึง เพราะเกมนี้สร้างด่านในเกม ค่อนข้างใช้เวลาอยู่ครับ แต่ละอันใช้เวลานานในการสร้าง ใช้เวลาเป็นปีถ้าเล่นสายฟรีนะ แต่ถ้าสายเติมก็แป๊บเดียวนะครับ สายฟรีเล่นจนคนอื่นแล้วก็เลิกเล่นไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ยังเล่นอยู่เลย นี่ครับ สีเขียวไม่มานะครับเกมนี้น่าจะได้หมื่นกว่านะตีได้หมื่นก็โอเคแล้ว เขานี่ก็เล็งตัวสีเขียวผมจังเลย <laughs> นี่นะครับ ตัวฮิวโดนแล้ว โดนเละเทะครับตอนนี้ นี่นะครับ โดนสีที่ผมไม่ค่อยมีนะจะลดน้อยนะ นี่ครับสีเหลืองก็มีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าลดเยอะหรือเปล่า ดูคะแนนกัน 16,000จริงด้วยครับ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับได้130,000ก็ได้อยู่ครับ